สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์วันที่หกธันวาคมหกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะคลิปนี้นำเชียร์กะได้ เกินได้บอกพี่น้อง หลายมือมาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แม่ออยเพิ่นมีตัวเลขประกบแม่นบ่เฒ่าที่เพิ่นว่า
แม่น เพิ่นมีเลขประกบครับผมแต่ว่าก็ได้มาก่อนเลขที่ว่าได้เก้าเด้อครับผม
ค่ะ โอ
ครับได้มาก่อน
้ ค่ะ เพิ่นมีเลขสายของเพิ่นแต่ว่ามันแม่นแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ที่จริงเอ่อเพิ่นก็ให้เบิ่งก่อนแต่ว่าเลขเพิ่นเข้า นำเชียร์ก็เลยบ่อยากเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเลขมันบ่หลาย
ครับ
ค่ะก็เลยอยากนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เทียมันเข้าคือจังเพิ่นให้มาเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งนั่นเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเลขชุดนั้นสิได้มือเลขออกปกติค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ตัวเลขที่เราจะนำเสนอมื้อนี้คือคือเลขประกบที่ว่าออกเก้าเจ็ดบ่เฒ่าเพิ่นว่า
อ่า แม่นเลขที่มาประกบกับเก้าว่าง่ายๆซะก็คือเจ็ดแม่นบน
บน โอ้ค่ะ
ครับ เลข
เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ออย
ครับ
อ่าเลขบนเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเลขพี่ใหญ่กทมเลขดับบนทุกหลักพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ เลขดับตัวเดียวแฟนครับเลขดับของพี่ใหญ่กทมพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะ ให้เฉพาะแฟนคลับที่เพิ่นขอมา
ครับ
ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่มักเลขดับมันสิไปเสียโอกาสของพี่น้อง
แม่นครับผม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขดับพรุ่งนี้เจอกันของพี่ใหญ่กทม ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่า อีกหลายสำนักอยู่น้ำเชี่ยก็จะตามให้พี่น้องแฟนคลับค่ะ อ่ากับควบคู่กับสำนักที่เพิ่นมาใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะขอเอาไปเบิ่งตัวเลขของแม่อ้อยกันเลยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณแม่อ้อยหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ไปเบิ่งเอาค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อ งวดว่าหันสามหลายค่ะอีหลีเนาะ
สาม มาแรงอีหลี
มาแรงค่ะท่านผู้ชม
ไม่มาเลยครับผม
ค่ะ หก ดับทุกหลักค่ะท่านผู้ชมเลขพี่ใหญ่กทมนี่หกดับทุกหลักเนาะ
ครับ
ค่ะดับทุกหลักค่ะ
งวดว่าหันนะครับ
นี่ล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แม่นเนาะ
เนี่ยครับผม
ค่ะก็มาเชียเขียนบนล่างเด้อค่ะ เพราะว่าเลขหลานเพิ่นนี่เป็นเป็นบนล่าง
ครับ
เลขภูมิเจ้าทีแม่ค่ะที่น้ำเชียเคยนำเสนอเนาะ
ครับ
ค่ะเลขภูมิเจ้าทีค่ะแต่ว่าเลขมีที่มาของพอเพ่งนั่นเป็นเลขบน บัดนี้อ่าเลขหลานนี่ไปได้หมดทั้งบนทั้งล่างเนาะเฒ่า
แม่น
เบิ่งดู
เก้าเจ็ด
คือพี่ประกายกับพี่ต้อยเนาะ
ครับ
ตอนหนึ่งสี่เพิ่นก็เข้าเดะเฒ่า
แม่น
ค่ะ เพิ่น
หนึ่งสี่เก้าศูนย์พร้อมมั้งถ้าจำบ่ผิด
โอ้เขาทั้งบนเขาทั้งล่าง
เอาทั้งบน แม่นครับผมเลขสี่ตัวของเพิ่นร่วมกัน
อืม ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวพอเพิ่นเพิ่นส่งไลน์มาแล้วค่ะว่า อันรอก่อน อัน ตัวนี้กับท่านใดเลขภูมิเจ้าที่นี่ต้องรอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นถามมาค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคืนนี้มาเบิ่งค่ะ
คือเลขที่เป็นตัวประกบเก่าเนี่ยนะครับผมที่จะปล่อยมื้อนี้
ค่ะ
ครับ
อันเป็นสายของเพิ่นเนาะเฒ่า
ครับผม
ค่ะ ข้างบนนี่ไหมค่ะ นี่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 ตัวตัวตัวนี้สิปล่อยคืนนี้ค่ะนี่
ครับ
นี่ แต่ว่าตัวนี้จะได้วันที่
วันที่สิบหกครับผมแม่น
หวยออกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ วันหวยออกค่ะ
ก็ถ้าประกบไปเลยเนาะวันหวยออกพุ่นละครับ
แต่ว่า นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เบิ่งไปก่อนก็ได้สายนี่ เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นบ่ให้เลขหลายเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าแม่ออยเพิ่นบ่ได้ให้เลขหลายค่ะอ่าเพิ่นพากันถือกมาสิบกว่างวดขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ งวดแรกอ่าเพิ่นก็พลาดเนาะเฒ่า เพิ่นให้หก
แม่น
<laughs> ค่ะ เพิ่นให้หกมันกระดกเป็นเก้าวิ่งค่ะท่านผู้ชม งวดสองมา เพิ่นแตกบนแตกล่างเลย
ครับ
ค่ะ เลขบ่ต้องกลับแม่นบ่เฒ่า
แม่น ตรงๆเลย
ค่ะ
อย่างงเด้อครับพี่น้องมื้อนี้นำเสนอคนละสายกับที่ได้เก่าเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อย่างงครับผมเป็นชุดประกบ รอประกบวันที่สิบหกครับพี่น้องเนาะตัวนี้หา
เดี๋ยวเอาไม้เฒ่า
อ่า
ข้อยว่าต้องมี เอฟ ซี ที่ว่า
งง
เออ เอาเฒ่าลองแม่อ้อยเพิ่นเว้าเจ้าก็ได้ยิน
ครับ ก็คือว่าเลขที่นำเสนอมื้อนี้ครับผม
ค่ะ
เป็นเลขอ่าตัวประกบของเลขเด่นวันหวยออกครับพี่น้องเนาะว่าง่ายๆซะ
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็คือตัวนี้เนาะเฒ่า
วิ่งคนละ ครับผมคือเจ็ดนั่นแหละครับผม
ที่เพิ่นว่าอ่าตัวที่ได้เจ็ดนะนำเชียร์เขาได้มาแล้ว
อ่าครับผม
ค่ะก็คือตัวนี้
ครับ
ค่ะ เข้าใจเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นเข้าใจเด้อครับผม
<laughs> ฟังคักๆค่ะก่อนจะคอมเมนต์ว่าให้เนาะ
ครับ บอกง่ายๆเพิ่นมีสองสายซะอ่า
อืมอืม
ครับผมเลขบนมีสองสาย
แม่นค่ะ
สายที่วันหวยออกนี่ยังบ่มาครับผม
นี่นี่ท่านได้มา
แม่น ครับ
ค่ะ แต่ว่า
สายประกบมาแล้ว
คือคือ
ครับ
คือไปร้อยสิบหน่วยได้ที่เท่า
อ่าครับผม
เพิ่นเป็นเลขวิ่ง
เมียน
แต่ว่างวดว่างหันนี่เป็นเจ็ดผันมาหลักหน่วย
ครับ
ค่ะ ผันมาหลักหน่วย ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเป็นเลขวิ่ง แม่ออยบอกว่าอ่าเท่าที่แม่ได้มานี่ มักสิไปหน่วยกับสิบดีนำเชีย
ครับ
ถามว่าไปหลักร้อยได้บ่ไปได้เพิ่นว่า ค่ะไปได้ค่ะ แบบว่าเพิ่นก็แบบว่าคันคันคันสิไปหลักสิบหลักหน่วยคันฟันธงให้พี่น้องคันมันมาหาอีหลีพันแล่นไปหลักร้อยซั่นเดะเฒ่า
อืมความหมายเนาะ
อืม
มันไปได้หมดเด้อครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หรือว่าพี่น้องซ่อมเบิ่งก่อนสายนี่เนาะ
ครับรอวันหวยออกทีเดียวก็ได้ครับผม
ค่ะ นี่ ค่ะ
เอา
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แม่ออยค่ะ
ครับ
เลขแม่ออยปทุมธานีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขบ่หลายคู่ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มืออื่นน้ำเชี่ยสิลงเลขดับ พี่ใหญ่กทมให้ค่ะ เลขดับพี่ใหญ่กทมค่ะ เอาอ่าเลขพี่ประกายกับพี่ต้อย พี่น้องเพิ่นก็ยังอยากให้เฮาประกบให้เด้อเฒ่า
โอ้ครับผม
ค่ะขอบ
สู่ต่อ
ขอบพระคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เพิ่นยังอยากรับชมคลิปอีกค่ะ แต่ว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
แต่ว่างวดนี้ก็ดูก็น่าสนใจอยู่เด้
เตี้ย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ประกายเพิ่นก็มาอีกน่าสนใจอยู่สูตรนี้เพิ่นครับ
อืมค่ะ
อาจสิเข้าเด้อครับพี่น้องเลขพี่ประกายกับพี่ต่อย
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพรุ่งนี้เช้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ